โอ้มาต่อกันเลยให้ตายเถอะ เออเลือดเราเหลือน้อยนะครับเอายังไงดีอ้าวเข้าไม่ได้ เฮ้ยภารกิจต่อไปยังไงวะ เฮ้ยบ้านมึงหรูอ่ะ ฮะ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  ใครทำอะไรกันให้คุณ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไร ทำไมได้ของปลอมมาเลย ไม่รู้ว่าเราไม่ทราบเรื่องราวของมันเราไม่สนใจครับ เอาเป็นว่าเรา ทำภารกิจต่อไปเลยครับ ลูกน้องจะไปด้วยไหม ไม่มีใครสนใจเลยเลย นะลูกน้องไม่มีใครสนใจไม่เป็นไรครับ โอเคเรามายืนตรงในจุดจุดนี้ จากนั้นเราก็เรือลำที่ขโมยมาโอ้โหมีเพื่อนร่วมทาง เฮ้ยไม่เจอนานเลยนี่หว่า อืมอ่ะเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เป็นการเสีย เวลา
We got some competition.
เออพวกเราต้องไป อ่า
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
อ่าฮะ มันแยกเป็น สองทางครับ
Why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
เฮ้ย เราต้องไปทางนี้หรือเปล่า
I like your style, man. Real fresh.
เราต้องไปทางนี้นะครับ โอ้โหทางมันแคบ
It's time for the last bandstand.
นะครับ ตอนนี้เราก็ ต้อง ต้องไปลัดเลาะแบบนี้ใช่ป่ะ อุ้ย อุ้ยเรือบัง เรือเรือเรือของคนอิสลามนะบัง <laughs> นะ เรา ก็
Watch yourself. They're coming from all over. Got it.
เฮ้ยรอบนี้เรา เป็นคนยิงเหรอ
Get the as fast as you can. Eat it.
เฮ้ย
Eat it. Sleep with the fish.
ฮะ อะไรอะไร มีใครอีก อ้าว ฮะ อะไร ฮะเรียบร้อย เฮ้ยหนึ่งดาวเลยแหละ เดี๋ยวครับเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
There are gunmen on that jetty!
ได้ยินเสียงคอปเตอร์ แน่ แม่อืมนี่ เฮ้ยเฮ้ย มันตื้อว่ะ มันตื้อว่ะคอปเตอร์มันตื้อว่ะ เฮ้ยมีอะไรปะ ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้ามันรออยู่ ไปขี่ดีๆสิ โอ้มันโยกจังด้วยเฮ้ย
More trouble up ahead!
เอาเอาเอาโอ้
You want some of this?
นะฮะ เรียบร้อยครับ มีใครตามมาอีก อืม ให้ภารกิจบรรลุแล้วนี่ว่ะ นะฮะ เนี่ย
Good shooting, my friend.
แรม
You're a real proper grade A lunatic.
ให้ คุณชูตติ้งนะ ฮะคุณยิงได้ดีมากฮะ
Oh, thank you. See you around, Tommy.
เออ ทอมมี่แล้วเจอกันนะฮะ
Okay, Mister Lance Vance Dance.
แล้วไปเจอกันที่แดนนะฮะแดนที่ไหนไม่รู้ฮะ อุ้ยได้หมื่นหนึ่งนะ เนี่ย เราก็ต้องมาเดินที่เขาวงกตอีกแล้วใช่ไหม เออ เขาวงกตตรงณจุดจุดนี้นะ คือแบบว่ามันจริงๆเลยนะ คือเมื่อกี้เดินยังไงรอบนี้ผมจำไม่ได้นะ
Going back home this summer?
ได้ป่ะได้ป่ะ เฮ้ยตรงนี้มัน จะมีปืนโอเคครับจำได้แหละ
Could be worse.
แล้วเราก็มาทางนี้ แล้วเราก็วนกลับไป กลับไปแล้วก็กลับไป แล้วก็กลับไป แล้วก็จะเอทางออกโอเคจำได้เลย ชวบ เออต่อไปเราจะไปทำภารกิจอะไรดีครับในเมื่อตรงนี้ไม่มีภารกิจให้เราจะ เออเสสมอารมณ์หมายแล้วนะ
Don't talk to me.
ไม่มีภารกิจตรงณจุดจุดนี้นะตรงณจุดจุดนี้ไม่มีภารกิจ ครับเราขอดูแมปแป๊บนึง มีภารกิจโทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์ นะฮะเป็นภารกิจที่น่าสนใจเลยทีเดียว เราก็ต้องไปลองภารกิจใหม่กันดูนะครับ โอเค เลย เฮ้ยเชอะอุ้ยไปตายเถอะ ไม่ได้นะแบบนี้ ขี่ดีๆหน่อยดิโอ้ยฝนตกทำไมนะ ฝนที่ตกทางนู้น แต่ถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวไว้ นะ เราก็ไปเรื่อยนะฮะ โอ้โหโอ้โห นะ เราไม่ชอบรถคันสีนี้เราก็เปลี่ยนสีเลยครับ เราก็ขโมยรถต่อหน้าตำรวจเลยทีเดียวเชียวแหละ แหมบีบแตรบีบแตรปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ขอ save ก่อนนะทำภารกิจไว้ไปเยอะแล้วก็ยังไม่ได้ save เลยนะเราก็กลับบ้าน อุ้ย อุ้ยชนอีกแล้ว ก่อนอื่นก็กลับมาที่บ้านนะแน่ กลับมาที่บ้านของเรา บ้านหลังนี้ นะ ต้องรับโทรศัพท์ก่อนอีก
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something.
อะไรพี่คู่พี่คู่วะเนี่ย
What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy,
ดูทอม มี่
we can do this thing. You and me, no problem.
ทอมมี่สามารถเอ่อ
You know what I mean?
อะไรสักอย่าง
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance.
ไม่รู้ นะ
We're in too far now. But thanks for the call.
เออ ค่อยพูดกันทีหลัง
I'll speak to you later.
นะตอนนี้เรากำลังจะ เอ่อ save บ้านก่อนนะ save บ้าน save บ้าน เย่ โอเค นะฮะ เราก็ไปกันต่อเลย เฮ้ย เลือด เลือดเราได้ร้อยเลยเหรอ เมื่อเข้าบ้านเนี่ย เลือดเราเต็มเลยนะ โอเค เลือดเราเยอะ เอ้ย เดี๋ยวดิ เออ สัญลักษณ์โทรศัพท์อยู่ตรงไหนวะ เออ เอ้ย เหี้ย รถตำรวจ รถตำรวจ ไม่ได้กลัวนะครับ แต่ชนไปทีไรมีเรื่องทุกทีครับ เฮ้ย มันเลี้ยวไม่ได้ว่ะ ตรงนี้อ่ะ
What do you think you're doing? Your mama's moving.
บ้านหลังไหนมันซื้อได้บ้างเนี่ย ที่ได้มีจุดเซฟหลายๆจุดซะหน่อย ไหนวะเนี่ย ขี่วนเวียนไปมายังงงไปหมดแหละ นี่ ชนอีก เฮ้ย เป็นการพกอาวุธปืนในที่สาธารณะครับ ตำรวจสองนายยืนอยู่ด้วยกันนะ เราก็จะฟัก ฟัก โทรศัพท์ออกจากกระเป๋าเสื้อ
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen.
เอเอ ไอ
Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs,
เฮ้ย
others are on vacation.
ต้องไปทำงานอะไรสักอย่างเนี่ย
Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
ฮะ จบ ไปข้างหน้าครับ ภายในเวลาที่กำหนด มีรถจอดอยู่หนึ่งคันครับ เป้าหมายคือรถคันนั้น คันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เป้าหมายคืออาวุธปืนชิ้นนี้ ก็แท็บอะ ได้อาวุธปืนมาแล้วนะ มีรถหนึ่งคันนะ จอดเพื่อเตรียมพร้อมนะ เรามีเวลาแปดนาทีครับ เพื่อจัดการเขา จัดการใครวะ ไหนอะ เฮ้ย นี่กูอยู่ตรงนี้อะ เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ไหน โอ้โห มันอยากจะตายมากใช่ไหม ได้ครับ ผมจัดให้ อ่า เรียบร้อยครับ การเสร็จเราก็ไปเลยครับ ได้รถคันนี้มาเราก็แจ่มเลยเฮ้ย นะครับ ขี่อย่างแบบ นุ่มนวลสักหน่อยนะฮะ เพื่อจะไม่ให้มันพังเร็ว เกินไปนะ ภารกิจมีเวลาแปดนาที เราก็ใช้แบบคุ้มค่าเนาะ นะครับ อะไร อ้าว มันหนีเลย อ้าว มันหนีว่ะ ชิบหายแล้ว ยิงไม่เข้าว่ะ อ้าว มันยังไม่ตาย อุ้ย มีเวลาหกนาทีนะ เพื่อจะกำจัดมัน เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเราก็ไปต่อกันที่ภารกิจถัดไปครับ ภารกิจเดิมนี่แหละ แต่เป็น หมวดย่อยมันนะฮะ เราก็ควรที่จะใช้ทางลัดเพื่อความรวดเร็วในเรื่องของเวลา ค่าจ้างเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไปฆ่าคนนู้น เดี๋ยวไปฆ่าคนนี้เนี่ย เออ อืม อืม นะ อยู่ไหนเอ่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมึง นะฮะ เฮ้ยตำรวจ เอ้ยตำรวจ ลืมไปนะไม่น่ารีบขึ้นรถเลยตำรวจยิงตายไหม เฮ้ยเอาไงเดี๋ยววะ จะไปทำต่อหรือยังไงดี เอาเป็นว่า เราค่อยทำดีกว่านะภารกิจ นี้นะฮะเอาเป็นว่าเราขอจบคลิปก่อนนะเนื่องจาก เราช่วงนี้นะฮะเนื่องจากหลายอย่างมันไม่พร้อมนะในเรื่องของเวลาและก็ การใช้งานอินเทอร์เน็ตของผมนะขอจบคลิปไว้ก่อนไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับไว้เจอกับผมใหม่ใน Mister ICU ครับบ๊ายบาย